เขาหวังเขารอด้วยความแกร่ง ร้อนแรมจากครอบครัวมา หวังปริญญามหาวิทยาลัย อุดมการณ์อุดมความแกร่งโรคแรงน้ำใจจะแก้ไข ให้ความเป็นธรรมทุกชนทุกชั้นทั่วไป ไต่เต้ารับราชการยศต่ำคุณธรรมยังนำความอยาก
สวัสดีครับ อันนี้ก็มาอยู่กับพ่อผู้ใหญ่นะครับ ของผู้ใหญ่เขานะครับ เอ่อของผู้ใหญ่เสียงนะครับ
สังวรบุญทันครับ
เอออยากจะถามความเป็นมาเกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะครับ ว่าเดิมเดิมเดิมทีเนี่ย คิดมาตั้งใดครับว่าจะมาเลี้ยงกบ
อ๋อครับครับ ที่แรกนะครับที่แรกอีหลีก็คือนี่นะครับ ท่านประธานนี่แหละผู้คนนี่แหละเพิ่น มาเลี้ยงเป็นคนแรกนะครับเอาเขามาในบ้านเลี้ยง คือเอาเราเราเห็นจากทางอื่นไหม เราเลยเอามาเลี้ยง แล้วมาเลี้ยงแล้วเรามาทดลองเบิ่งเลี้ยงปีแรกคิดเลี้ยงคนเลี้ยงผู้เดียวเลยละ
เลี้ยงประมาณกี่ตัวครับ
เคย ประมาณประ แล้วที่แรกอีหลีก็บ่หลายประมาณร้อยคู่ครับแม่ห้าสิบถึงห้าสิบนี่ละ ประมาณนี้ละ ที่แรกพอดีเราเอาเรื่องมาลองทดลองเลี้ยงเรามามาเฮ็ดเบิ่งมาเฮ็ดมันต่อไปก็บ่เห็น ก็ต่างเฮ็ดหาประสบการณ์ล่ะคือว่าเห็นเขาเจ้าเลี้ยงแล้วแล้วเรามาเลี้ยงลองเบิ่งนะ
ใช้เวลาไปประมาณจักปี
แล้วมาเลี้ยงปีแรกประมาณย้อนนี่ประมาณหลังนี่ประมาณสาม สามปีนี่แหละประมาณสามปีประมาณสามปีแล้วมาเลี้ยง แล้วก็มาเห็นลองเบิ่งสินะมาเห็นลองเบิ่งแล้วก็เราก็เลี้ยงเห็นรายได้ คือเออ รายได้มันคือว่ามันโอเคนะก็คือก็ก็ให้รวยบ่รวยดอกแต่ว่า
ครับผม
แต่ว่ามัน
เป็นอาชีพเสริมนะครับ
มันเป็นอาชีพเสริมเนาะเป็นอาชีพเสริม
แล้วพ่อแม่พันธุ์ที่แรกหามาได้แต่ไสครับ
ที่แรกที่แรกเราไปซื้อมันนำเพิ่นที่แรกอีแล้วก็ไปซื้อน้ำมันเพิ่นที่แรกซื้อน้ำมันเพิ่นแล้วมามามาทดลองเฮ็ด ปีที่สองพอแต่เราเฮ็ดปีแรกปีที่สอง คือเห็นรายได้ของเรา ก็เลย ชาวบ้านก็เริ่ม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 เสียด เริ่มเสียดก็ประมาณ สิบกว่าหลังคาเนี่ยล่ะเริ่มเสียด
ก็เริ่ม
เริ่ม
ต่อกัน
แมน
ต่อไป
แมนพอดีปีไก่มันเป็นปีที่สามก็เลยมา เริ่มจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจชุมชนคือเฮ็ดเฮ็ดเป็นรูปธรรมอีหลีนี่คือปีไก่ ครับปีที่ผ่านมาเนี่ยเฮ็ดเป็นรูปธรรมอีหลีคือปีไก่
อ๋อแสดงว่าเริ่มแรกตั้งแต่เริ่มคิดค้นขึ้นมาคือสามปีแล้วนะครับ
ครับครับประมาณสามปีประมาณสามปี
เรารายได้ต่อเดือนประมาณหมื่นกว่าบาท
ครับประมาณมันกว่าบาทแต่คันคันมีว่าพันมีพันหลายอีหลีนี่ กระตุกหลายบาทอยู่เด้
ครับแล้วแล้วก็แล้วก็เขาที่ขายนะครับแล้วคนที่สั่งซื้อ
กระตุกหลายบาทอยู่ แม่นคือเฮ็ดไปเรื่อยเลย มันสิมีขาจรมาขายน้ำมาซื้อน้ำไหมนี่พวกผมขึ้นไป ไปมีมีกบมีฮวกขายประมาณสี่บาทเดียว เท่งกับบอกต่อๆคนบอกต่อๆกันไปจริงๆนะ เขาเจ้าขึ้นขายน้ำ
เราขายนี่ขายทุกรุ่นเลยป่ะครับ
ทุกรุ่นครับเป็นกบหน่อยน้ำ
อ่า
กบหน่อยคนละตัวละบาท
ครับผมขายนี่เขาขายได้ช่วงไหนเนี่ยครับหรือว่าตลอดขายได้ตลอด
ระยะเวลายังไง
ครับผมระยะเวลาการขาย
ก็คือก็เริ่ม เริ่มสิเพาะนี่แหละ ปกติสิเริ่มเพาะแล้วล่ะพอดีผมมันแล้ว
ประมาณประมาณเดือนไหนครับ
ประมาณ เอาสี่ปลายมีนา
ออกไปไม่นานคือเริ่มแล้วเริ่ม
ชั่ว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 ก็คือต้นเมษาครับเริ่มคือคือเริ่มสิเพาะเลย
ครับ
เริ่มสิเพาะเลยปกติผมสิเพาะได้เนี่ยแต่ว่ามันว่ามันมันมันบ่อนว่าง
แล้ว
อ๋อ
ใช้ระยะเวลาจักเดือนครับที่สิขายออกแต่
หลายเดือนครับ ถึงประมาณ สิงหาประมาณนั้นคือว่าประมาณฮอดฮอดสิงหาล่ะประมาณสิงหา แต่ระยะเวลาหลายเดือนอยู่
เราที่น้ำที่เลี้ยงเลี้ยงในน้ำธรรมชาติ
คือคือสมาชิกอีกส่วนหนึ่งเขาเจ้าก็เลี้ยงอยู่เฮียน เฮ็ดอยู่เฮียนคือเฮ็ด เฮ็ดพอแม่พันธุ์เขาเจ้าก็เอาไปเฮียนเดี๋ยวของสินะ
เออเมื่อกี้จากที่ฟังเห็นบอกว่ามันเป็นน้ำธรรมชาติเราที่น่ากินกว่าเก่า
ครับนากินครับนากิน หลังจากคือรู้ว่ามันใช้เวลาประมาณยี่สิบมื้อละประมาณยี่สิบมื้อสิบห้าถึงยี่สิบนี่คือขายได้แล้ว ป่านนี้หลังจากประมาณสิบสองมื้อนี่ คือสิเอาเนี่ยพวกผมสิเฮ็ด อ๋อลงมากระซังนี่คือคือกระซังนี่อันนั้นนะคือกระซังคือบ่ได้ใส่ซื้อกระซังลงมาใส่แล้วก็คือมันใหญ่แล้วเอามา เอาลงไว้นี่คือมันมองสิน่ากินนะ เพราะว่าถ้าอยู่น้ำบ้านจังซี่ก็น้ำมันบ่ได้เปลี่ยนน้ำมันสีดำคือความรู้สึกของผมที่ซื้อนี่
ครับ
มันสิว่าน่ากินแต่ว่าเอาลงมานี่นี่ปั๊บมันเป็นน้ำธรรมชาติคืออย่างน้ำให้หน้าเฮาเด้
อันนี้คือหมองมันโยนครับ
แม่นคือของมันอยู่ฮวกสิน่ากิน คันนี้คืออยากเห็นก็คือประมาณช่วงนี่แหละต้นต้นพฤษภาแหละมันสิมีฮวกมีกบน้อยกบใหญ่มันสิมีตัวเคสไปเบิ่งมันเถอะ
ขายทุกรุ่นบ่ครับ
ครับถูกรุ่นรุ่นถูกรุ่น
ถ้า สมมุติว่าถ้าถ้าแม่นผมอยากเลี้ยงจั่งซี้ขายพ่อแม่พันธุ์ขายจั่งใดครับ
แม่พันธุ์ช่วงนี้นะครับมันฮอดฤดูเพาะแล้ว ขายอีหลีนี่คือสามร้อยคู่หนึ่งสามร้อยถึงห้าร้อย คือคู่หนึ่งคู่หนึ่งแม่หนึ่งแม่หนึ่งมันต่อ
คือสองตัว
สองตัวหกหนึ่งถึงถึงหนึ่งแม่หนึ่ง
ขายดีครับ
เอาสัมภาษณ์หน่อยครับ วันนี้ได้ความรู้อะไรบ้าง
ก็ คือกลัวสีกลัวสีมันฮอดตรงนี้นี่คือมันเลี้ยงครบปีบ่ได้เพราะว่าแม่พันธุ์นี่
พูดพูด กบเป็นตัวยังไงฮะ
สิเอามา คือหลังจากผมผมเพาะสว่าเพาะมันนี่เห็นบ่คือเสียวรุ่นแรกก็ได้เป็นแม่พันธุ์ก็เลี้ยงจากนี้ไปครบปีหนึ่งที่ไปเพาะอันนั้นคือนี่นี่แหละคือความความหมายของมันก็จะขายแพง
ครับอันผมอยากทราบว่าคือพ่อแม่พันธุ์คู่หนึ่งนี่ให้ลูกจักโตครับ
โอ้หลายครับหลายเพราะว่า แม่หนึงนี่ประมาณหามือครับหามือลงถึงเด้
ประมาณ หามื้อได้จักโตประมาณ
โอ้หลายครับคือสว่าหามือมันจะได้ประมาณ แม่พันธุ์ลงแต่ละเทียเนี่ยมันจะได้ประมาณโลหนึ่ง ขึ้นเบื้องเอา
นับนับจำนวนลูกได้บ่ครับ
จาก โลหนึ่งประมาณพันนี่ครับ
พันโตต่อ
หาหามือได้พันโตหามือได้พันโตขึ้นเบื้องจาก
ห้ามื้อต่อพันโต
ขึ้นเบื้องจาก ขึ้นเบื้องจากเนี่ยจากสว่าผมจะลงมือเนี่ย
ครับ
บริหามือจะลงถึงได้หามือลงถึงหนึ่งหามือถึงหนึ่งฮอดมิสฮอดเอาก็เอาไปเอาจากสิงหาซะโอนเอาจากกรกฎาปลายกรกฎาเนี่ย
ครับผม ครับ
คือว่าเดือนหนึ่งลงกี่เทีย เอา เจ็ดหาสามหาลงหกเทีย
ครับ
หกเทีย
เดือนหนึ่งลงประมาณหกเทีย หกเทีย นี่แหละคือหามือสิลงทีนึงหามือทีนึง
บาดนี้อั่น อ่า หลักการขายนี่ เรา เรามีขายตั้งแต่ลูกกบจนว่าฮอดพ่อแม่พันธุ์เลยแม่นบ่ครับ
ครับแม่นแม่น
มีขายจักช่วงครับ แบ่งขายเป็นไซซ์ใดแหน่ ราคาเท่าใดแหน่
ลูกออด
ครับ
ลูกออดมันสิมาตัวละบาท
ครับ ลูกอ๊อดตัวละบาทเนาะ
ว่าว่าคือคือคือลูกออดเป็นโลครับคือคือ
ก่อนละกบร้อยห้า
อ๋อขายเป็นโล
คือเป็นโลเป็นโลหลังจากนั้นก็คือมันกัดหาง
ครับ ครับ
สิเป็นตัวน้อยหลังจากตัดหางมันสิเป็นตัวน้อยได้บ่นี่ตัวละบาท
ครับ ตัวละบาท ตัวน้อยตัวละบาทตัวลูกอ๊อดนี่โลละบาท
ครับ หลังจาก ประมาณช่วงนี้ประมาณตัดตัวฤดูนี่ประมาณเท่าไหร่ก็จะขายอยู่ตัวนี้
ตรงนี้เขาขายอย่างละสองร้อยห้าสิบ
ว่าขายอยู่สี่ร้อย ว่าสี่ร้อยมาเลย
สองร้อยห้าสิบเป็นอย่างน้อย
ราคานี่ขึ้นอยู่กับฤดูกาลบ่
ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับสถานการณ์
อ๋อ สถานการณ์
คันผู้ใดพอก่อนนี่เดี๋ยวนี้คือได้อย่างน้อยสองร้อยห้าสิบ
ได้ได้เปรียบ
ครับ
ได้หน่อย
เขาเรียกว่าห่วง ห่วงพร้อมที่กินเนี่ยสองร้อย
แล้วก็หลังฤดูอีกคือท้ายฤดูอีกบ่เนี่ย
ครับ
หลายๆอีก
ถ้าท้ายฤดูปั๊บ
ใกล้สิเบิด
มันใกล้สิเบิดคืออันนึงก็คือกบมันมันสิเบิดไข่แล้ว กบสิเบิดไข่ คือเขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าสิมาซื้อไปใส่เบ็ดไหมโลละสี่ร้อยโลละห้าร้อยก็มาซื้อ
ครับ
โลโลหนึ่งอ่ะโลหนึ่งอ่ะพี่ไก่คือผมเห็นรูปเห็นเป็นรูปธรรมอีพี่ไก่เนาะ
ครับผม
ท้ายๆน่ะผมมีหัวเขาเจ้าเขาเจ้าว่าโลละห้าร้อยยังได้ขายเลยโอ้โห
อยากได้บ่ครับอยากได้บ่ถ้าได้ก็เอา
ปีนี้ก็เลย
ครับ
ปีนี้ก็เลยคิดว่าเออสิบ่ปีนี้สิบ่เล่งมันบ่ได้นะสิคัดไปส่วนหนึ่งเอาลูกท้ายนำสินะคือ
แล้ววันนี้ลูกค้านี่มาจากทางไหนแน่ครับ
ลูกค้าก็ผู้มาราคาสูงมันมันสิมีพ่อค้าคนกลางเขาเจ้าก็มาเ
แถวๆนี้เนาะ อ๋อ
เอารถปิกอัพมารับก็ขายเป็นตลาดนัด
ขาเจ้ามารับไป เขาเจ้าพยายามมาส่งน้ำตลาด
แล้วที่เขาที่รู้ว่าลูกค้าที่มาไกลที่สุดนี่
โอ้แถวแถวโคราชแถวแถวไกล ไกล แต่ว่าขาจรล่ะคันว่าคันนี่คือขาจรก็หลายแถวแถวบ้านเฮานี่คือเดี๋ยวนี้มันเริ่มคนเริ่มสิฮู้แล้วว่าจุดนี้ขายหัวขายหยังซั่นน่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาอยากเลี้ยงจะเลี้ยงเขาต้องเตรียมการอหย่างเนี้ยครับที่สิเลี้ยงกบ
เลี้ยงกบ
เตรียมอหย่างเนี้ย
คือคันบ่อยากเลี้ยงพอพันธุ์ข้ามปีนึงอันแรกๆก็คือหาซื้อนั่นล่ะหาซื้อ เพราะว่า
ตรงนี้กระชัง
คือกระชัง ก็แม่นคือคันคันเฮาเฮ็ดน้ำบานนี่มันมันสิใส่อันนี้ไหมใส่อันผ้าผ้าดำ
พยายามดำปูปูพื้น
แล้วก็เอา
เฮ็ดเป็นน้ำใสแล้วก็
เอาผ้าดางนี่ล่ะอ้อมอ้อม
ยางเขียว
ที่จริงกบกบก็นักศึกษาก็สิรู้ว่ามันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมันบ่ได้อยู่ในน้ำตลอด
แต่ว่าจะ
ครับ
คือครึ่งหนึ่งของเป็นน้ำครึ่งหนึ่งเป็นเป็นบกอะมันมีที่ที่หลบที่ซ่อนของมัน
ครับ บัดนี้ อั่น สภาพอากาศนี่มีผล
มีครับคันคันคันฮ้อนหลายก็จังลูกอ่อนนี่มีปัญหา
ครับ
คันมันมันมันฮ้อนหลาย
เรา เราพบปัญหาใดแหน่ครับที่เจอกับ อากาศ
ปัญหาปีกายนี่ปีกายเนาะปีกายก็ถือว่าเป็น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 ปัญหาที่ที่ที่ยังแก้ที่ยังหา หาสาเหตุบ่ได้คือผมเอาหอประมงมาเบิ่งพุ่นล่ะปีกายเพราะว่าคือลูกอ่อนมันตาย
ครับ ครับ
เพราะว่าแต่ว่าสอบถามบ่แม่นแต่อยู่นี้บัดนี้มันเป็นทั่วไปเบิดเลยปีกาย
ครับ เป็นนำอากาศบ่ครับ
อันนี้ก็วิเคราะห์บ่ได้ครับเพราะมันคือคือคืออาจสิเป็นอากาศก็บ่แน่แต่ว่าก็เลยเอาประมงเขาเจ้ามาเบิ่งเขาเจ้าก็ เขาเจ้าก็บ่รู้แท้ปานใดนะประมงนะ แต่ก็สอบถามมาที่เขาเจ้าเลี้ยงทั่วไปตาย
ตอนนี้เป็นเบิด
ครับเป็นเบิดเลย
เราเคยประสบปัญหาเรื่องเรื่องโรค
มันสิมีโรคหยังก่อนโรคโรคโรค
โรคกระแตวนเป็นบาด
กระแตวนนี่ล่ะ
แผลผิวหนัง
กระแตวน
ตา
ตาล่อตาหยังนี่ล่ะ
เอ่อตาล่อ
ตาล่อเป็นบาด
โรคไม่อาจติ
ลักษณะเป็นแค่ ตาล่อนี่มันสิเป็นเป็นตาคืออย่างคนขนาดว่าก็คือคนตาล่อล่ะ
อืมคนตานี่ข้างหนึ่งเห็นไหมตา
ตาล่อ
เราเราเป็นเป็นโรคติดต่อป่ะครับ
ขาวๆแบบแบบ เป็น
ติดต่อไปกับตัว
ติดติดต่อครับติดต่อติดต่อครับ
เป็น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 
ถ้า
ติดต่อ
ถ้าถ้าถ้าเจอนี่ก็คือเข้าเอาออกจาก
แม่นครับออกคือออก อันนี้ก็คือเป็นบาทเป็นบาท
เอ่อ
แผล
ขอ มื้อนี้ก็ฟังแค่นี้ครับขอสัมภาษณ์ ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
เขาหวังเขารอด้วยความแกร่ง ร้อนแรมจากครอบครัวมา หวังปริญญามหาวิทยาลัย อุดมการณ์อุดมความ
ครับวันนี้ก็กำลังขึ้นรถก็ไปต่อกันที่พระธาตุนาดูนนะครับวันนี้เราไปป้ายรถทะเบียน
เอาเอาไปเลย
หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ รถสิออกแล้วรถสิออกแล้ว
เดี๋ยวเราจะไป
แต่รถรถจะออกแล้วบ๊ายบายครับ
เขาหวังเขารอด้วยความแกร่ง
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
พระดุนาธาตุครับ พระธาตุนาดุลครับผม
อ่า ครับผม
อ้าวเรามันอะไรกันนะครับเนี่ย
ตอนนี้เราก็จะมาดูอ่า มานมัสการพระธาตุนาดูนนะฮะ แล้วก็มา ดูประวัติว่ามีความเป็นมายังไง ไปดูกันเลยครับ
ครับ ครับเจอกันครับ ครับ นี่คือด้านในของพิพิธภัณฑ์จำปาสีนะครับบรรยากาศโดยรอบก็ นี่ครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
มันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แสดงให้เห็น ความเป็นมาของการนาดูนครับความเกี่ยวสัตว์
มีแสดงเป็น ลายลักษณ์อักษรบ้างหรือรูปภาพประกอบหรืออย่างเช่นเป็นฉากนะ
แล้วก็ที่นี่ก็คือ แหล่ง กำเนิด ของพระธาตุนาดูนนะครับว่าที่ไปที่มาเป็นอย่างไรเป็นแหล่งศึกษาข้อมูลครับ
เราไปเดินไปเดินดูข้างในเลยนะครับ มาเถอะ
สัมภาษณ์หน่อยตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อ่าพิพิธภัณฑ์จำปา
ทำด้วยสำริด
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น
สำหรับโบราณวัตถุที่พบบริเวณรอบมหาสมุทร ได้แก่ พระกินดินเผารูปเทวดา จำนวนมากกว่า หนึ่งพัน ซึ่งหากนับรวมกับโบราณวัตถุ และพระหีบที่ชาวบ้านได้ จะมีมากมายเป็นจำนวนที่นับไม่ไหว
ครับแล้วเราก็ ถึงจุดข้างในสุดนะฮะ เราก็จะเห็นเป็น เนี่ยที่
จำลองครับ พระพุทธมณฑลอีสานครับ ดูครับเนื้อที่ครับ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุนาดุงนะ สิ่งที่เราไป
ไหว้กัน
รวมถึงสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง
จากที่เดินสังเกตดูเราจะเห็นว่า รูปร่างและการสร้างก็ผังเมืองทั้งหมด จะรับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่
ดูดีๆครับเส้นทางที่เราไปเมื่อกี้คือเราหลงครับ
และที่ที่เราอยู่นั่นก็คือ ตรงไหนไม่รู้ฮะ
บริเวณนั้นนะครับตรงนี้แหละ
นี่คือพระธาตุนาดุงน่าจะเป็นตรงนี้นะ
อ่าแม่นว่า นู่นครับที่เราหลง
และตรงนี้ก็จะมี ที่เป็นให้ความรู้เกี่ยวกับ ที่มา
และด้วยปณิธานอันมุ่งมั่น ของชาวจังหวัดมหาสารคาม ในการสืบทอดพระบวรศาสนา ตามแนวทางแห่งบรรพชน
ไต่เต้ารับราชการยศต่ำคุณธรรมยังนำความอยากในใจ เพื่อนฝูงอย่างไรกินได้รวยไป ไม่สนใจ จิตใจของคนต่ำสูงไม่เทียมเท่ากัน เขายังหวังสักวันว่าเพื่อนเขาจะกลับใจ อยู่ไปอยู่มาถึงจึงรู้ว่าโลกนี้คนดีมีน้อยเกินไป แค่คนไม่ชั่วไม่ต้องดีไม่รู้อยู่ไหน เขาจึงมองย้อนไปถึงชีวิตในมหา
เราอยู่ที่ไหนกันครับตอนนี้
พิพิธภัณฑ์มีชีวิตบ้านอีสานนะครับ
ภาษาอังกฤษครับ
หรือภาษาอังกฤษอะ อ๋ออ่านไม่ออกครับไม่รู้เรื่องนะ
อยู่ไกลไหมครับ
อ่า
อยู่ ไกลจากพระธาตุนาบุญหรือเปล่า
อยู่ก็ น่าจะขับรถไม่ถึง
สองกิโล
ห้านาทีฮะ ไม่เกินห้านาทีก็มาถึงครับถ้ามาถูกทางนะฮะ แต่ถ้ามาไม่ถูกก็ ใช้เวลานานอยู่ครับ
นานหน่อย อ่า
พิพิธภัณฑ์ของเรานี่มีความสำคัญยังไงครับ
อ๋อมันก็จะเป็นอะไร เกี่ยวให้แบบ พื้นที่คล้ายๆกับบ้านอีสานหรือ จะเป็นจำลอง
จำลองวิถีชีวิตใช่ไหมครับ
อ่าบ้านอีสาน หรือที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ก็จะเป็นเล้าข้าว แล้วก็อะไรอ่ะ อ่า
มีเกวียนครับ
มี
มีสถานที่จอดเกวียนครับ
มีไซมีเกวียน
มีไซ
มีใต้ถุนบ้าน อะไรต่าง
แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์นะฮะ
สิงซา
เท่าที่เห็นนะ
ครับมีสิงซาด้วยครับ ครับอ่ะครับเชิญชมบรรยากาศรอบๆครับ ไปครับ
ย้อนไปถึงชีวิตในมหาลัย แล้วตั้งคำถามมหาลัยให้อะไรเรา ไม่ได้สอนให้เรียนแข่งขันอย่างคลั่งบ้าไม่ได้สอนคิดบ้าว่าเป็นคนเหนือคนจบเห็นแก่ตนแต่งงานสืบพันธุ์แล้วตาย มหาลัยสอนไว้ให้เราเป็นข้าประชาชน ไม่ได้สอนให้เรียนแข่งขันอย่างคลั่งบ้าไม่ได้สอนคิดบ้าว่าเป็นคนเหนือคนจบเห็นแก่ตนแต่งงานสืบพันธุ์แล้วตาย ไม่ได สอนให้โกงให้กรอกเล่น ไม่ได้สอนว่าเป็นเทวดา ไม่ได้สอนให้จบออกมาเหยียดยามประชาชน
ครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ฮะ ป่า อะไรนะ ป่าอะไรนะป่าทูลลำพันครับ โอ้อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามของเรานะฮะ
มาทำอะไรครับ
อ๋อมาดูปูครับ
ปูอะไรฮะ
ปูอะไรวะ อ่าโอ้นี่นะฮะ ปูทูลกระหม่อมครับ
พร้อมจะไปกันหรือยังครับ
ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยครับ
ลงไปแล้วครับ เขาเอื้อน นั่นละจะช่วยรักษาแล้วก็ ช่วยเพิ่มพูน ขึ้นมาเพื่อบรรเทาอาการปวดแล้วก็ บำรุงเส้นเอ็นนะครับโดยเอาส่วนรากเริ่มต้นหรือลำต้นเนี่ยส่วนรากถ้าเราต้นไม่ได้เราก็ต้องเอาส่วนรากผสมกัน โดยตัดเป็นท่อนผ่า ผ่าออกให้มันซี่แล้วก็ตากแดด ต้มน้ำดื่มนะครับ
ไม่ได้ให้ปัญญาเอาไว้คดโกงสังคม มหาลัยสอนไว้ให้เราเป็นข้าประชาชน ไม่ได้สอนว่าเป็นเทวดา ไม่ได้สอนให้จบ ออกมาเหยียดหยามประชาชน